ถึงวันแรงงานแห่งชาติในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม
ทางจังหวัดลำปางค่ะ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดลำปางได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวนิตยาพงพาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องาน ชาวแรงงานลำปางร่วมใจพัก เทิดไท้องค์ราชัน ปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ พร้อมอ่านสารของนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ โดยมีนายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง ร่วมกันนำพนักงานเจ้าหน้าที่ในสังกัดองค์กรสถานประกอบการ ทั้งข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ นายจ้าง ลูกจ้าง อาสาสมัครแรงงาน รวมทั้งแรงงานนอกระบบ ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์เก้ารูป และแข่งขันกีฬาสมานฉันท์ที่อาคารนวัตกรรมบริการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง
โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้มอบเกียรติบัตรลูกจ้างและพนักงานดีเด่นของสถานประกอบกิจการและสถานประกอบกิจการที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันแรงงานแห่งชาติพร้อมจัดให้มีกิจกรรมเพื่อให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศด้วยครับ